สวัสดีครับคนที่หลงเข้ามาดูวิดีโอนี้นะครับ วิดีโอนี้ก็จะอธิบายว่าขึ้น ad แล้วบัญชีไม่คิดเงินลองขึ้นใหม่แล้วก็ยังไม่คิดเงินอีกนะครับอันนี้จากลูกค้าคนหนึ่งนะครับมันเป็นที่เฟซหรือบัญชีนะครับผม บางทีก็งงนะครับเฟซกับบัญชีมันความหมายเดียวกันไหมนะครับแต่ขออธิบายพี่แบบนี้ก่อนนะครับคือทุกๆบัญชีโฆษณาเนี่ยความผิดพลาดเนี่ยมันจะค่อนข้างจะน้อยมากนะครับ ในเคสไหนๆก็แล้วแต่นะครับถ้ามีการไม่คิดเงินแบบสมมติว่า อ่าเรามีอย่างเช่นว่าเรามีเพื่อนอยู่ด้วยกันนะครับเราเห็นเพื่อนคนนี้อ่าทั้งสิบคนนะครับอ่าไม่คิดเงินหมดกันทั้งหมดเลย ให้พี่ถามพี่ทาเลยนะครับว่า มันเป็นที่ระบบน่าจะมีปัญหานำส่งนะครับแต่ผมมั่นใจว่าพี่คนเนี้ยนะครับ อันจะเจอปัญหาตอนที่ อ่าการนำส่งเฟซบุ๊กมีปัญหานะครับแล้วทำให้มันไม่กินเงินนะครับ แต่ในสาเหตุในการที่ไม่กินเงินมันมีปัญหาปัจจัยเยอะมากครับ นะครับเยอะมากหนึ่งคือ limit อาจจะลดลงนะครับลองเข้าไปเช็คสองก็คืออาจจะโดนประกันของเงินนะครับแล้วก็โฆษณาอาจจะมีวิ่งนะครับซึ่งปัญหาพวกนี้ครับ มันเป็นปัญหาที่ต้องแก้เฉพาะหน้านะครับผมพอแก้เฉพาะหน้าเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็ต้องทำให้เราเนี่ย อ่าเช็คก่อนนะครับว่าเกิดจากปัญหาอะไรได้บ้างแต่อันนี้นะครับอาจจะไม่ได้ส่ง อาจจะไม่ได้ส่งบัญชีมานะครับ แต่มีข้อแม้อย่างหนึ่งเจไหมครับว่าเมื่อวานไม่กินเงินปกตินะครับแต่ก็วันนี้ไม่กินแสดงมาเนี่ยมันมีปัญหาอะไรกับที่ระบบล่ะนะครับหรือมันเป็นปัญหาที่บัญชีจริงๆอันนี้ต้องให้ลองทีมงานตรวจสอบดู แต่สาเหตุที่ผมก่อนพูดก่อนไปนะเนี่ยนะครับ น่าจะเป็นประเด็นที่เราต้องเช็คกันนะครับเพราะว่าเรามาพูดลอยๆกันเนี่ยเดี๋ยวพี่ๆอาจจะไม่เข้าใจมันต้องมีการเช็คครับพี่ๆทุกคนครับอย่างประมาณนี้ครับสวัสดีครับ